ผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขต 1ปัตตานีครับ ช่วงนี้ช่วงที่เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินมีราคาสูงมากผมได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้อง แต่ที่ ใช้การโดยสารโดยรถไฟครับเนื่องจากว่าหลักเกณฑ์ของการที่การเปลี่ยนตั๋วโดยเดินทางเนี่ย มันเพิ่มขึ้นจากเดิมสูงมากเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้เกิดการความเดือดร้อนเพราะว่าการเดินทางบางครั้งมันจำเป็นต้องมีการเลื่อนการเดินทางพอเลื่อนการเดินทางต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอย่าลืมว่าการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยเป็นการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำและนอกจากนั้น ได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนนะครับว่าทาง ใต้เนี่ยมีควรอยากจะให้มีรถไฟที่มีความสะอาดรวดเร็วใช้เวลาที่ตรงนะตรงเวลาและก็รวดเร็วเช่นขบวนรถไฟที่31และ32นอกจากนั้นฝากท่านรัฐมนตรีนะครับว่าควรที่จะเพิ่ม รถไฟขบวนที่เรียกว่าทักษิณารัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าให้ประโยชน์มากๆในช่วงที่การเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยสูงมากเนี่ยผู้คนก็หันมาใช้การเดินทางโดยรถไฟนะครับทั้งสองเรื่องคือเรื่องการหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าการเปลี่ยนตั๋วเดินทางค่าซื้อตั๋วถ้าหากมีการแลกเปลี่ยนมันสูงขึ้นนั้นจะให้ลดลงนะครับและอันที่สองก็คืออยากให้เพิ่มขบวนรถทักษิณารัฐไม่เพียงแค่หาดใหญ่เท่านั้นน่าที่จะเพิ่มไปถึงสุไหงโกลกนะครับเพราะว่าการเดินทาง ถ้าข้างบนจากหาดใหญ่ขึ้นมาเป็นการรถไฟเนี่ยขนสินค้าแต่ถ้าหากว่าจากหาดใหญ่ลงไป3จังหวัดเนี่ยก็จะเป็นการเดินทางที่พี่น้องประชาชนใช้การเดินทางรถไฟซึ่งจะมีมากนอกจากนั้นถ้าเราดูแล้วนะครับ ที่ปิดเส้นทางรถไฟ ที่เชื่อมต่อระหว่างมาเลเซียกับไทยที่สุไหงโกลกนะครับก็น่าที่จะพิจารณาหาทางเปิดเพื่อให้วงจรการท่องเที่ยวตามที่นายกรัฐมนตรีต้องการเนี่ยนะครับในการบูมการท่องเที่ยวแถวนั้นให้เพิ่มขึ้นก็น่าจะพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ต่อไปท่านวรวิทย์ บารูเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขต 1ปัตตานีครับ ช่วงนี้ช่วงที่เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินมีราคาสูงมากผมได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้อง แต่ที่ ใช้การโดยสารโดยรถไฟครับเนื่องจากว่าหลักเกณฑ์ของการที่การเปลี่ยนตั๋วโดยเดินทางเนี่ย มันเพิ่มขึ้นจากเดิมสูงมากเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้เกิดการความเดือดร้อนเพราะว่าการเดินทางบางครั้งมันจำเป็นต้องมีการเลื่อนการเดินทางพอเลื่อนการเดินทางต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอย่าลืมว่าการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยเป็นการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำและนอกจากนั้น ได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนนะครับว่าทาง ใต้เนี่ยมีควรอยากจะให้มีรถไฟที่มีความสะอาดรวดเร็วใช้เวลาที่ตรงนะตรงเวลาและก็รวดเร็วเช่นขบวนรถไฟที่31และ32นอกจากนั้นฝากท่านรัฐมนตรีนะครับว่าควรที่จะเพิ่ม รถไฟขบวนที่เรียกว่าทักษิณารัถเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าให้ประโยชน์มากๆในช่วงที่การเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยสูงมากเนี่ยผู้คนก็หันมาใช้การเดินทางโดยรถไฟนะครับทั้งสองเรื่องคือเรื่องการหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าการเปลี่ยนตั๋วเดินทางค่าซื้อตั๋วถ้าหากมีการแลกเปลี่ยนมันสูงขึ้นนั้นจะให้ลดลงนะครับและอันที่สองก็คืออยากให้เพิ่มขบวนรถทักษิณารัถไม่เพียงแค่หาดใหญ่เท่านั้นน่าที่จะเพิ่มไปถึงสุไหงโกลกนะครับเพราะว่าการเดินทาง ถ้าข้างบนจากหาดใหญ่ขึ้นมาเป็นการรถไฟเนี่ยขนสินค้าแต่ถ้าหากว่าจากหาดใหญ่ลงไป3จังหวัดเนี่ยก็จะเป็นการเดินทางที่พี่น้องประชาชนใช้การเดินทางรถไฟซึ่งจะมีมากนอกจากนั้นถ้าเราดูแล้วนะครับ ที่ปิดเส้นทางรถไฟ ที่เชื่อมต่อระหว่างมาเลเซียกับไทยที่สุไหงโกลกนะครับก็น่าที่จะพิจารณาหาทางเปิดเพื่อให้วงจรการท่องเที่ยวตามที่นายกรัฐมนตรีต้องการเนี่ยนะครับในการบูมการท่องเที่ยวแถวนั้นให้เพิ่มขึ้นก็น่าจะพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ